สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผักกาดหอมกับคุณเลมโบ้เดินทางมาที่เพสตรอปนะคะ เป็นอำเภอเล็กๆใกล้หมู่บ้านห่างบ้านสวนของเราประมาณ สิบแปด กิโลเมตรนะคะ คุณเลมโบ้มาทำกายภาพบำบัดที่สถานพยาบาล หรือว่าคล้ายๆกับคลินิกนะ แล้วก็หอมก็จะมาเจาะเลือดตรวจเบาหวานตามหมอนัดนะคะ แล้วก็เออเราได้นำลิงงอนมาขายให้กับลูกค้าผู้สูงอายุด้วยนะคะ พอดีท่านสั่งลูกค้าประจำนะคะ แต่ว่าลิงงอนตอนนี้คือเป็นลิงงอนที่เราแช่แข็งเอาไว้ขาย นอกเหนือฤดูกาลนะคะ คุณลิมโบ้เคยนำลิงงอนที่เราเก็บขายสดมาส่งให้ท่านสองครั้งแล้วค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ท่านสั่งลิงงอนแช่แข็งจ้ะ ถึงบ้านลูกค้าแล้ว พ่อค้าหน้ามน <laughs> คนเดินกระเพกหิ้วไปแล้วครับลิงงอน หกลิตรก็สามร้อยโคนนะคะ ลิตรละห้าสิบโคนค่ะ ท่านออกมารับแล้ว คุยกันเรื่องหัวเข่า อากาศเริ่มดีผู้คนก็เดิน ออกกำลังกายชมบรรยากาศไปด้วยนะจ๊ะพี่น้องเนี่ยบ้านเมืองเขาในช่วงฤดูนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดูเงียบสงบ อันนี้คือสถานีรถไฟนะคะ Tågstation อะไร
Ja.
เย็บ Tågstation ก็คืออ่าสถานีรถไฟจ้ะอันนี้ก็ทางเข้าไปที่ Vårdcentral นะ ก็คล้ายๆกับสถานที่พยาบาลหรือว่าคลินิกนะคะ นี่จ้ะสถานที่นี้ก็มาบ่อยๆ เพราะเราต้องมาใช้บริการเขตนี้จ้ะ P ก็คือ parkering นะคะ ที่จอดรถค่ะ ถึงแล้วนะคะ ไปแล้วครับ ได้เป้ได้ขาหยั่งนะครับ ได้เป้คนละอัน ลมแรงมากพี่น้อง ลมแรงลมแรง นี่นะคะ เราจะเข้าไปข้างในค่ะ เพื่อตรวจสุขภาพกันนะคะ คุณหมอเจาะเลือดไปสองหลอดเลยนะ แล้วก็ให้เข้ามามาปัสสาวะ ถ้าปัสสาวะเสร็จแล้วให้นำมาใส่กล่องนี้ไว้ เดี๋ยวท่านจะมาหยิบ จากนั้นเดี๋ยวหอมก็จะออกไปรอคุณแลมโบ้ข้างนอกค่ะ คุณแลมโบ้ให้มารออยู่ห้องนี้ค่ะ จะไม่ค่อยมีคนรอมาก แกบอกแกปลอดภัยกว่า อันนี้ห้องหน้ายิมนะ Väntrum ก็คือเป็นห้องรอนะคะ ห้องแขกที่มารอหรือว่าห้องคนป่วยที่มารอ คุณหมอเรียกค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนกที่เด็กนั่งรอต้นสุภโชค
Ja,
Det
vi syns. Ja.
Jajamän.
Om inte olyckan slår till.
Ja.
Hej, hej. Jag kan måste ju vara innan.
Ja, man vet aldrig, det händer. Man får en kvickt.
Ja.
อะไรโอเคสกี้คุณเลมโบบอกข้างนู้นก็คือดีมากเลย เพราะว่าคุณหมอนัดผักกาดหอมพรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้คุณเลมโบมาที่นี่ก็เลยเลื่อนเวลานัดให้ผักกาดหอมเจาะเลือดจ้ะจ้ะตอนนี้ก็ออกจากสถานที่พยาบาลมาแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านหอมบอกว่าให้คุณเลมโบแวะร้านไทยสักนิดนึงหอมอยากจะได้ ลูกชิ้นปลาค่ะ แถวนี้นะคะ เพสตอปมีร้านขายของไทยแต่เป็นร้านของคุณลุงกัมพูชานะคะ มีคนสงสัยว่ากัมพูชาทำไมใช้ธงชาติไทย เวลาส่งของส่งไปรษณีย์อะไรก็มาที่อีกานี่นะคะ แต่ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านสวนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูว่าได้อะไรมาบ้าง จากที่นี่ก็คืออ่าสโกเนนะคะ ทางตอนใต้ของประเทศสวีเดนนะคะ
Hoppa där alls.
อย่า เผื่อบางท่านจะเพิ่งติดตามชมคลิปติดตามช่องนี้นะคะ ฟ้ามืดครึ้มจะอากาศก็จะขมุกขมัวแบบนี้นะคะ ในระหว่างที่เดินทางกลับบ้าน เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องชมไปเรื่อยๆนะคะ แล้ว เดี๋ยวจะผ่าน โรงงานทำปุ๋ย เพราะว่าตอนนี้ก็คือ โรงงาน ทำปุ๋ยโรงงาน ทำดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การปลูกพืชผักผลไม้อะไรเริ่มวางแล้ว จากตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้ถึงกับโรงงานทำปุ๋ยแล้วนะ มองเห็นไหมคะ ทำปุ๋ยทำดินอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ย ตู้ละลัดบิน
Gick
ปุ๋ยหรือดินเขาก็จะผสมอะไรที่มันแตกต่างกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น กาบมะพร้าวเป็น
Oh, vad gjorde
ปุ๋ยหมักหรือว่าเป็น ปุ๋ยคอกค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ ใหญ่ไม่ไกลจากบ้านนะคะ ไม่ไกลจากบ้านสักเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นซังตอข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดสำหรับเลี้ยงสัตว์นะจ๊ะ ที่ทางกว้างขวางจ้ะบ้านเมืองก็ห่างๆนะคะ ประเทศสวีเดน เอ่อ ใหญ่ใหญ่โตนะแต่ว่ามีพลเมืองของ ประเทศมีแค่สิบล้านคนนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านหลังเล็กๆบ้านหลังใหญ่ๆก็จะบ่มตัวอยู่ในป่าในดงค่ะ อยู่กับธรรมชาติเพราะว่าประเทศสวีเดน มีผืนป่าที่เป็นธรรมชาติอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนั้นคือตอนที่สิบปี สิบสามปีที่แล้วตอนที่เรียน เรียน หนังสือเรียนภาษาสวีเดนนะคะ แต่สิบปีผ่านมานี่ เห็นเขาเขาตัดไม้กันเยอะแล้วก็น่าจะเหลือสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> คิดเอาเองนะคะ แต่ว่าการตัดป่าของประเทศสวีเดนถ้าตัดหมดอ่ะเขาต้องปลูกทดแทนนะคะ แต่ถ้าตัดไม่หมดแบบว่าแบ่ง แบ่ง ตัดเลือกตัดแล้วก็เอาต้นเล็กออกต้นใหญ่ให้ยืนต้นใหม่ หรือว่าเหมือนอย่างที่โทเบหรือว่าคุณเลมโบ้เขา เขาตัดฟืนตัดไม้ตัดป่าโดยที่ไม่ตัดหมดก็ไม่ต้องปลูกทดแทนจ้ะ เขามีกฎหมาย บังคับอยู่นะคะ ถ้าตัดหมดป่า จะไม่เป็นป่าหัวโล้นค่ะ เขาจะต้องปลูกทดแทนนะคะ แถวแถวนี้นะคะ ถ้าในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะ เหมือนสวรรค์เลยพี่น้องจ๋า เส้นทางนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปให้ชมสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันมันเข้ามาอีกด้านหนึ่ง มันไม่ใช่ทางด้านถนนเส้นใหญ่ อันนี้เป็นทางด้านของอีกถนนเส้นหนึ่งที่เราเดินทางมาอำเภอเพสตอปนะคะ ก็ไม่ได้ห่างบ้านมาก ห่างบ้านแค่ประมาณสิบกว่ากิโลค่ะ แต่ถ้าเราเดินทางไปถนนเส้นใหญ่ที่ไปอำเภอทาง เฮสเฮสเลโฮมนั่นก็คือห่างบ้านประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า กิโลนะคะ ก็เป็น สถานีรถไฟที่เดินทาง ตั้งตั้งแต่จุดใต้จุดเหนือนะคะ เดินทางไปทางสต็อกโฮล์มไปทางเหนือของประเทศสวีเดนได้เลยเส้นทาง เส้นทางการคมนาคมทางรถไฟ สายใต้สู่สายเหนือ คุณเลมโบ้พา แวะเข้ามาดูรากไม้นะคะ เป็นเศษไม้รากไม้ที่เขา นำมาบด เพื่อเป็น ให้มันเป็นกากเป็นกาบไม้ ที่เขาเอามาทำปุ๋ยนะคะ ในส่วนผสมของดินนะ เขาก็จะมีเผาด้วยเมื่อปีที่แล้วที่มันไหม้แถวๆนี้จ้ะแต่ว่าด้านนู้นนะคะจะเป็น กองที่เขาหมักปุ๋ย หอมก็ขับรถผ่านกันมาไม่ได้ทำคลิปจ้ะ ส่วนนู้นก็จะเป็น รากไม้ทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นเศษไม้รากไม้นะคะ เนี่ยดิน เขาก็ เหมือนเป็น ในส่วนผสมของของปุ๋ยของโรงงานที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะคะ แล้วดูค่ะ ดูรากไม้ ลมแรงลมพัด ปลายสด <laughs> ก็ขอบ <laughs> ยิ้มยิ้ม ชื่นใจมาสูดอากาศ ต่างที่ <laughs> ต่างที่หน่อย
Vad säger du? Det är spännande.
เออ ก็บอกว่าพูดอะไรตื่นเต้นใช่ไหม Ja, jättespännande tack så mycket สกิ
Varsågod.
ขอบคุณมากจ้ะที่รักตื่นเต้นดี ตื่นเต้นดี
Har mycket ved.
Ja <laughs> คุณเลมโบบอกว่าฟืนเยอะมากเลย Vad säger du ปะ
Nej, jag vet inte varför de låg, men kunde såga till ved.
<laughs> บอกว่าถ้าสามารถทำฟืนได้เลย รากไม้เนาะกองไว้นานแล้วนะ
Och jäklar hur mycket som helst.
Jättemycket många år
Mm.
många olika
Mm.
มีทั้งใหม่ทั้งเก่า แถวๆนี้ก็จะเป็นฟาร์มเลี้ยงม้านะคะ อันนี้เดินทางมาใกล้ๆกับบ้าน บ้านคุณแฮงเกียนะ ที่เขาเลี้ยงวัวในป่าของคุณเลมโบจะให้พี่น้องดูว่าดูบ้านหลังนี้กับทางค่ะ ถนนติดกันเลยนะ เพราะว่ามีหลายคนบอกว่าบ้านคุณเลมโบติดถนนมาก บ้านหลังนี้ติดมากกว่าจ้ะ อันนี้ก็คือ stuga นะคะ บ้านพักตากอากาศค่ะ บ้านพักตากอากาศสวยมากเลย Denna stuga också อะไร
Ja, ja.
อ่านี่ด้วย บ้านพักตากอากาศ ส่วนมากก็คุณเลมโบบอกว่าจะเป็นทางเดนมาร์กมา มีบ้านพักอยู่แถว อันนี้ก็คือหญ้าที่เขาพันๆเอาไว้เลี้ยงสัตว์ในช่วงฤดูหนาวจ้าแถวนี้ก็จะเป็นดงดอกฟันสิงโตที่มาเก็บภาพให้พี่น้องชมทุกปีนะคะ นี่ มีรถจอดอยู่ตรงโน้น หอมเลยบอกคุณเลมโบบอกเขาล่าสัตว์หรือเปล่าคุณเลมโบบอกว่าหมดฤดูการล่าสัตว์แล้วนะ นี่คือแปลงดอกฟันสิงโตที่เรามาเก็บภาพให้พี่น้องชมทุกปีจ้ะ ดูค่ะ ตอนนี้ก็เป็นหญ้าแห้งๆ อีกไม่นาน ดอกฟันสิงโตเหลืองอลามจ้ะ ตอนนี้ก็ใกล้ๆบ้านคอกวัวแล้วนะคะ ฟาร์มวัวจ้ะ พี่น้องดูขุยตุ่นของบ้านนี้จ้ะ นี่ดูขุยตุ่นค่ะ เต็มสวนเลยจ้ะ ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณบ้านคอกคอกวัวแล้วนะ ฟาร์มวัวจ้ะ ฟาร์มฟาร์มวัวน้องเอมม่า คุณแฮงเกียนะคะ เนี่ยก็เขตติดต่อที่ของคุณเลมโบ้นะ ตรงนี้เขาเลี้ยงทุ่งหญ้านี่แล้วก็ปล่อยเข้าไปในป่าของคุณเลมโบ้เขามีเขตแดนติดกันค่ะ เลาะๆเลียบเชิงเขาไปตรงนี้ก็เป็น เขตแดนของคุณเลมโบ้นะคะ ตรงที่โทเบมาตัดไม้กันอะ แล้วก็ตรงที่มีรถ เคน รถ รถรถเคนเหรอป๊าป๊า
Va?
อ่าทักตู
Traktor.
รถได้นะวัด
Grävmaskin.
อ่า รถขุดดินแกบอก จอดอยู่ตรงนั้นนะลางๆอยู่ตรงนั้น เห็นบ้านเราแล้วค่ะนอกบ้านเรา ตรงนี้นะโทเบเขา มาตัด กับผักกาดหอมนี่แหละมาตัดไม้นะคะ นี่ นี่ นี่เป็นรถเคนเก่าแก่ของคุณเลมโบ้นะคะ เนี่ยค่ะเขาก็ไล่ข้ามข้ามมาเลี้ยงวัวอยู่ตรงนี้นะ นี่ตรง ถังน้ำของวัว อีกหน่อยเดี๋ยวเขาก็ปล่อยมากินหญ้าแถวเนี้ยจ้ะ ซ้ายมือนี่ก็คือ จากที่มันไม่เคยมีเห็ดนะ หอมก็ได้นำเชื้อเห็ดต่างๆมาสาดเอาไว้จนได้เก็บมาสองสามปีแล้วค่ะเห็ดผึ้งหวานนะคะ พ่อเขาพยายามขับรถช้าๆเขาอยากจะให้ดู ดูกวางป่าจ้ะ ถึงบ้านแล้วหลังคาสีแสด เจ้าขี้เหร่อยู่นอกบ้านนะคะวันนี้เขาไม่ยอมเข้าบ้านจ้ะ นี่ มีเรือที่เคยอาศัยอยู่ในเรือ สมัยก่อนนะคะะกองไม้กองเฟิร์นค่ะ เตาเผาถ่าน ของคุณ โทเบนะคะ อีกหน่อย แปลงดอกไม้ก็จะ บานถึงบ้านแล้วครับคิเลอยู่ไหนนะ นี่จ้ะบรรยากาศบ้านสวนของเราก็จะเป็นแบบนี้พระอาทิตย์ดวงโตมากแต่ไม่อุ่นค่ะเพราะว่าหมอกหนา คิเลอยู่ไหน คิเลมาแล้วครับคุณคุณ อ่ามาแล้วเหรอลูกโอ้โห อุ้ยอุ้ยหนีพักหนีพัก อ่ะแม่มาแล้วดีใจเอ้ยดีใจ ไปหาพ่อไป เดินเล่นสักหน่อยนะเดี๋ยวค่อยเข้าบ้าน โดดเร็ว กระโดดเร็ว เสือลายไปหาพ่อแล้ว <laughs> Inte trampa <laughs> บอกอย่าเหยียบ <laughs> ไปลูกเข้าบ้านฮะ เข้าบ้านเออดูซิมีเห็บกัดไหมครับ เห็บกัดหนูไหมครับอู้ยหนาวหนาว ไป gå in ฮะ gå in อย่าเข้าบ้านเข้าบ้านโอ้ครับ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 แวะร้านไทยซื้อลูกชิ้นปลาเอามาทำน้ำยาขนมจีนปลานะคะตามด้วยหน่อไม้ จะเอามาไว้แกงไตปลาค่ะสองอย่างเองเพราะก็ราคา แปดสิบเจ็ดโครนนะคะหรือว่าประมาณ สองร้อยหกสิบหรือสองร้อยเจ็ดสิบบาทโดยประมาณนะคะ ตอนนี้จะทำสมูทตี้นะคะจากเบอร์รี่ต่างๆที่เรามีในบ้านอันนี้เริ่มต้นจากสตรอเบอรี่ในสวนของเรานะปีหกเจ็ดจ้ะ ยูยูบาสตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่หรือว่า hallon นะคะ มันแข็งค่ะหอมก็เลยเอาสากทุบมันป่นๆแบบนี้นะคะราสเบอร์รี่ในสวนบลูเบอร์รี่หรือว่า blåbär นะคะ ตามด้วย lingon ที่เราไปขายเมื่อกี้นะคะ นิดๆหน่อยๆอ่ะ สี่อย่างแล้วนะ Rönnbär นะคะเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ สูงมีรส ฝาดอมขมอมเปรี้ยวในสวนของเรานะคะ Rönnbär อันนี้เป็น currant สีดำนะคะที่นี่เขาเรียกว่า svarta vinbär นะคะ Röd currant หรือว่า röda vinbär นะคะ ผลไม้วันนี้มีเจ็ดอย่างนะคะเบอร์รี่ในสวนของเราจะ เราจะวางไว้ในอุณหภูมิห้องสักแป๊บหนึ่งนะคะอืม วางไว้อุณหภูมิห้องให้เขานิ่มนิดนึงแต่ก็ยังเย็นอยู่นะเดี๋ยวเราได้มาปั่นกัน กล้วยค่ะบานอน เราจะใส่น้ำผึ้งดอกฟันสิงโตนะคะที่เราทำไว้ในปีหกเจ็ด นมค่ะ อ่ะ varsågod
Tack.
Varsågod เชิญค่ะ อันนั้นเหรอ อ่ะอ่ะ อืม varsågod Varsågod
Mycket bra.
อืม Tack มีแกบอกดีมากแกบอก ทำแก้วอย่างสวยให้ไม่เอาค่ะ แกเอาอันนั้น อันนี้ก็เลยเป็นของแม่ครัวค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ เราก็จะ เอาเก็บไว้ ก่อนนอนเราก็ได้ดื่ม เย็นๆจ้ะนี่นะคะ เดี๋ยวมาชิมไปพร้อมๆกันพี่น้องจ๋าสมูทตี้เบอร์รี่ทั้งหมดเจ็ดอย่าง รวมกล้วยด้วยก็เป็นแปดเนาะโดนเจาะเลือดมาแล้วก็มาเติมพลังกันหน่อยจ้า มาจ้าพี่น้องจ๋ามาดื่มสมูทตี้ชื่นใจ สีสันสุดสวยมาก ว้ายชื่นใจไปถึงลำไส้ แก้วนี้ส่งไปถึงพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านและผู้ติดตามชมคลิปอยู่นะจ๊ะ ต้องค่อยๆดื่มไม่งั้นมันจี๊ดขึ้นสมองจ้ะ ชื่นใจมาก หอมก็ทำดื่มกันบ่อยนะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ทำลงคลิปจ้ะ ผลไม้ป่าหรือว่าเป็นพวกเบอร์รี่ต่างๆในรั้วในสวนยังมีอีกเยอะนะคะ อย่างวันนี้ก็ยังได้ขายค่ะ ก็มีทั้งบลูเบอร์รี่แล้วก็ ลิงงอนนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจนะคะ วันนี้ก็ มีหลากหลายอิริยาบถต่างวาระต่างกรรม รวบรวมไว้ในคลิปเดียวกันมาให้ชมนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ